เฮ็ดควายน้อยเกียกตมไปวัด
อิหยังเกาะ
เคยกินบ่ควายน้อยเกียกตม
ควายน้อยเกียกตมแปลว่าหยังครับ
ข้าวต้มนี่ล่ะใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล
เคยรู้จักแต่ข้าวต้มหัวหงอก
นั่นล่ะข้าวต้มหัวหอกล่ะเอิ้นควายน้อยเกียกตม
สวัสดีครับ คุณยายทองบ่ เฮ็ดอิหยังครับ
เฮ็ดข้าวต้มควาย
ข้าวต้ม
ควายน้อยเกียกตม
อิหยังเกาะอีกรอบหนึ่งครับ ควายน้อย
ควายน้อยเกียกตม
ควายน้อยเกียกตม เพิ่นคือเอิ้นควายน้อยเกียกตมครับยาย
บ่รู้จักแล้วเพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นเนาะ
ผู้ใดพาเอิ้น
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พู้นล่ะ
บ่
อืม
ควายน้อยเกียกตม โอ้ ชื่อม่วนเนาะ มีอิหยังแหน่ครับนี่ยาย
เฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดควายน้อยเกียกตมกินแหน่เพิ่นน่ะว่าซั่น
มี อืม มีใบตองเนาะ
ใบตองกับกล้วยกับข้าวนี่ล่ะ
อืม ง่ายง่ายเนาะบ้านเราเนาะ
อืม
ได้ควายน้อยเกียกตมตัวหนึ่งนี่ก็องค์ประกอบก็มีประมาณนี้เนาะ ควายน้อยก็คือหมายถึงกล้วยบ่ เกียกตมก็คือข้าวบ่
กล้วยกับบักพร้าว
บักพร้าวอ่อน
บักพร้าวอ่อนกับใส่น้ำตาลจักหน่อย
เออ เราต้มแล้วเนาะ จั่งมาหาบักพร้าวอ่อนกับน้ำตาล
เออ เราต้มแล้วเราก็จั่งขอก็ว่าทันสุกก็สิเอาซั้นมันสุกก็จั่งเอาซั้นแหล้วเนาะ
ควายน้อยเกียกตมนี่ ควายน้อยนี่หมายถึงหยังยาย
จักว่าหมายถึงหยังแหล้วเนาะบ่ได้
อ่ามัน เพิ่นเปรียบเปรยคือจั่งข้าวต้มบ่
อืมบ่ได้สอเพิ่นปานนั้นล่ะเพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่น
บ่ มันต้องลักษณะคลับคล้ายคลับคลากับขี้ตมก็คือบักพร้าวอ่อนเนาะ
อืม
เออ เป็นเมนูครับ ของคนโบราณครับ คนโบราณก็เฮ็ดคือแม่ทองบ่อนี่ครับ ควายน้อยเกียกตมครับ
ตอง
กล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้า
ก็มาทำเป็นชิ้นแบบนี้ อืม ประมาณกล้วยผลหนึ่งก็ได้ประมาณสักเจ็ดแปดชิ้น
เอง
ข้าวเหนียวครับ ปลูกเองครับ ที่บ้านย่าหนอ เม็ดสวยมากครับ
ส้ม
ใบตองกล้วยส้มก็คือกล้วยตานีครับ มันก็จะแข็งแรงเนาะ นี่ครับ พอห่อเสร็จก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ใบตองกล้วยส้ม ที่เคียวสวยครับ นี่คือลักษณะเส้นใยของกาบกล้วยครับ ซึ่งแข็งแรงมากครับ ใช้สำหรับรับสิ่งของได้เป็นอย่างดี เนี่ยเป็นเชือกจากกาบกล้วยครับ เป็นวัสดุธรรมชาติชั้นดีครับ
ยายไกลมาพ่อเขาก็เก็บไป